กราบสวีดัสสวัสดีคนดูที่เข้ามาดูทุกๆคนด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ในเกม Birdie Crush นะครับคลิปนี้เราจะมาเล่นในโหมดกิจกรรมใหม่นะกะลาสีทะเลสีครามนะครับ ซึ่งการมาเล่นโหมดกิจกรรมนี่นะครับจะแบ่งทั้งหมด 6 part 6 ตอนนะครับตอนละ 1 ด่านนะ ซึ่งวันนี้เรามาที่ด่านแรกเลยนะ ด่านแรกมีชื่อว่าการออกเดินทางแสนรื่นเริงนะคะ ซึ่งในด่านนี้นะครับภารกิจก็คือตีให้ใกล้หลุมในระยะ0ถึง7หลา 2 ครั้งนะครับ โคตรยาก <laughs> เดี๋ยวเรามาดูรางวัลการเคลียร์ครั้งแรกนะครับ การเคลียร์ครั้งแรกเราก็จะได้สมอเรือมา 20 ชิ้นนะครับ แล้วก็เปลือกหอยอีก 30 ชิ้น เงินอีก 30,000 โกนะครับ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มการออกเดินทางแสนรื่นเริงกันเลยฮะ นี่นะภารกิจตีให้ใกล้หลุมในระยะ0ถึง7หลา 2 ครั้ง มาเรามาลุยเลย อ่ะ พลาด <laughs> ตีพลาดเฉยเลยอะทุกคน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ได้อยู่ได้อยู่นะครับ ได้อยู่ นี่5อ่ะ ได้อยู่นะ อุ้ย เกือบไปละ เกือบไม่ได้เล็งละ น่าจะโอเคอยู่นะครับ ปงปงปงเข้าหรือเปล่า เข้าหรือเปล่า เข้าหรือเปล่า <laughs> โอ้ chip in เข้าเฉยเลยนะ ก็หลุมมันกว้างไง มันก็เลยทำให้เราสามารถตีและเข้าหลุมได้แบบง่ายๆ แบบ eagle ไปเลยอะ <laughs> ได้ไหมผ่านไหมภารกิจผ่านไหมตีเข้าหลุมอะ เรามาดูกันว่าภารกิจจะผ่านหรือเปล่านะ ตีเข้าหลุม ผ่านอยู่นะครับ ได้ตีเข้าหลุมเนาะ ฟลุกนะเมื่อกี้ฟลุกนะ ไม่ได้ตั้งใจตีให้มันเข้าหลุมนะครับ ก็ธรรมดา คนมันเก่งกันนะ <laughs> โอ้ ตกรับเวเฉยเลยนะครับ แต่ก็ได้อยู่เนาะ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ชิวไปแป๊บนึงนะ อีกนิดนึงอะ อันนี้ไม่ได้คำนวณเลยนะครับ ที่จริงมันมีสูตรคำนวณอยู่นะ แต่ขี้เกียจอะขี้เกียจหยิบเครื่องคิดเลขมา <laughs> ลืมบอกนะครับ ภารกิจนี้ก็คือ ตีให้ใกล้หลุมในระยะ0ถึง7หลาเนาะ แสดงว่าเราตีกี่ครั้งก็ได้นะครับ ชิวๆเนาะ ไม่ต้องไปซีเรียส ตีหลายๆรอบก็ได้ อ่ะ ตีหลายๆรอบก็ได้ เห็นไหม ภารกิจผ่านแล้วนะครับ นี่เคลียร์เสร็จแล้วนะ ได้อยู่ได้อยู่ ตอนนี้ภารกิจผ่านแล้วนะครับ ก็ตึงๆมือนิดนึงเนาะ ก็ไม่ได้ยากไม่ได้ง่ายเกินไป แต่ก็ตึงๆมืออยู่เนาะ มาที่ด่านที่3นะครับ สนามที่3เนาะ นี่ อันนี้เราผ่านแล้วเราตีชิวๆไปเลย เราไม่ต้องไปซีเรียสนะ โอ้ยแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ ชิวๆเนาะได้อยู่นะครับ นี่ระยะทางห่างจากหลุม9หลาเนาะ <laughs> ผ่านแล้วนะครับ ผ่านแล้วนะกับโหมดกิจกรรมกะลาสีเนาะกับด่านแรกนะครับ กับด่านแรกด่านที่มีชื่อว่าอะไรนะอะไรสักอย่างนี่แหละ <laughs> จำชื่อไม่ได้ นี่เคลียร์มาแล้วนะครับ นี่นะเราเคลียร์เสร็จแล้วนะกับด่านแรกนะครับการออกเดินทางแสนรื่นเริงนะก็จบไปแล้วนะครับก็ง่ายๆเนาะไม่ได้ยากแล้วก็มาดูภารกิจตอนเคลียร์ซ้ำนะครับก็คือได้อย่างน้อย3 under par 3 under par -3 ครับ <laughs> เคลียร์ภารกิจซ้ำผมคิดว่าน่าจะยากนะมันไม่คุ้มอ่ะอันเนี้ยจบไปแล้วนะครับกับการผ่านด่านแรกนะคลิปหน้าเป็น EP ที่2นะครับเราจะไปด่านที่2นะเดี๋ยวเรามาดู spoil นิดนึงนะว่าด่านที่2มีชื่อว่าอะไรการเดินทางอันราบรื่นนะครับ <laughs> ชื่อแต่ละชื่อนี่โคตรเจ๋งอะตั้งได้ไงอะ ใช้อะไรคิดอะ <laughs> ก็จบไปแล้วนะครับกับคลิปนี้กับการมาเล่นโหมดกิจกรรมเนาะโหมดกิจกรรมกะลาสีทะเลสีครามในด่านแรกนะด่านมีชื่อว่าการออกเดินทางแสนรื่นเริงนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับช่วยกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ